โอเคครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ก็วันนี้เอาธนูฟ้าผ่ามาลองนะครับ แต่ลมมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ลมมันมาหายหายแล้วก็ไม่ได้แรงเหมือนช่วงเช้านะครับ นี่นะ ได้ยินเสียงไหม ถ้าธนูฟ้าผ่าถ้าลมมันไม่แรงเนี่ยมันก็จะลมประมาณเนี้ย ย้อนแสงนิดนึงนะครับไม่นิดแหละเต็มๆ แต่ถ้าเป็นใบเดิมผมว่ามันจะลั่นดีกว่านี้นะครับ อันนี้มันเป็นฟ้าผ่าเนาะ เสียงมันจะประมาณเนี้ย จริงถ้าเล่นฟ้าผ่าต้องแนะนำต้องลมแบบลมแรงๆเหมือนวันแรก อันนี้ผมปล่อยไม่สูงนะครับสองใจสองเข็ด หมดแล้วนะครับ อันนี้ตัวนี้ใส่ดินน้ำมันนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ ให้มันใส่ เหมือนวันแรกอะมันโดนลมแรงลมหนักนะครับแล้วก็ทีเนี้ยเหมือนปีกมันน่วมนะครับปีกมันน่วมเยอะเลยนะครับมันไม่ค่อยใส่นะครับผมเลยต้องใส่ดินน้ำมันเพิ่มนะครับ ก็จะกินลมนิดนึงนะครับตัวนี้ต้องใช้ลมหน่อยๆแหละ ซูมให้ดู มันย้อนแสงครับแล้วก็อาจจะมืดๆหน่อย ชันมาก ลมเบาแล้วว่าวทิ้งตัวลงแล้ว ถ้าว่าวเริ่มมีอาการส่ายลงแสดงว่าลมไม่ถึงนะ เนี่ยถ้าเนี่ยเห็นแล้วเนี่ย ถ้าเริ่มมีอาการส่ายลงอันนี้ขึ้นคืนนะ คือถ้าลมไม่ถึงว่าวพวกนี้เนี่ยมันจะส่ายลงนะครับอย่าตกใจนะครับปกติ ฉะนั้นแล้วว่าวพวกนี้จะไม่มีการลอยลมเด็ดขาดนะครับ ธนูมันก็จะออกไปอย่างนี้แหละเรื่อยๆเพราะว่าถ้าลมไม่ถึงว่าวมันจะลงของมันเองนะครับ ว่าวมันจะไม่ลอยลมนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจจะเอาตัวนี้เนี่ยผมจะให้ไป2ใบนะครับก็จะเป็นใบเดิมนะครับกับใบนี้นะครับ2ใบเลยนะครับแถมให้เลย ถ้าใบนี้เล่นลมแรงๆสักนิดนึงอ่ะเสียงมันจะลั่นหน่อย ถ้าเป็นอีกใบหนึ่งก็ลั่นเหมือนกันนะครับแต่มันจะช้านะครับเสียงมันจะปกติมันจะ เสียงปกติครับมันจะไม่ใช่เสียงฟ้าผ่านะครับอีกใบหนึ่ง นี้อยากลองเอาฟ้าผ่ามาลองดู แต่ลมไม่ถึงนะลมเบาไปหน่อย ให้ดูปกติ ย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้สูงมากนะครับ เนี่ย เสียงมันแบบ มันออกไม่สุดนะครับคือลมมันไม่ถึงนะครับธนูฟ้าผ่าเนี่ยมันต้องใช้ลมแรงหน่อย แล้วก็ว่าวที่ใช้เนี่ยต้องปีกแข็งนิด ซึ่งตัวนี้เนี่ย ปีกเนี่ยผมรู้สึกว่าปีกมันอ่อนกว่าตอนแรกๆแล้วมันโดนลมหนักไปแล้ว แต่ว่ามันก็ลั่นอยู่นะครับอยู่ที่ว่าลมมันไม่ถึงนะครับลมวันนี้ แรงช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายมานี่ลมเบาแล้ว ต้องรอช่วงค่ำนะมันถึงจะลมจะนิ่งลมแรงนิ่งดี โอเคลมหาย ลมมันมาให้หายนะครับ โอเคว่าวเริ่มลงแล้ว โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ